ท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ ผมกำลังจะมาพูดกันในเรื่องของการแผ่เมตตา กับการอุทิศบุญนะฮะว่ามันต่างกันยังไงนะครับนะฮะ ในส่วนของการแผ่เมตตาเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันคือการมีความรู้สึกเป็นมิตรไม่เป็นศัตรูกันอย่างเช่นอะไรฮะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราเจองู หรือว่าเราเจอสิงสารสัตว์ที่มันเป็นสัตว์ร้าย หรือว่าเราไปในสถานที่ที่มีเหมือนว่า มีได้ยินว่ามีผีดุมีผี มีเจ้าที่มีผีเยอะๆอะไรฮะไปสถานที่อย่างนั้นนะครับ แล้ว เราอยากจะแสดงความเป็นมิตร มีเมตตากับคนคนนั้นสิ่งนั้นหรือ พวกสัตว์เดรัจฉานอย่างนั้นนะครับ เราก็แผ่เมตตาไปอย่าง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์บทแผ่เมตตาทั่วไปเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ส่งจิตที่มีเมตตาจิตที่มีความเป็นมิตรส่งไปให้กับพวกเขา บอกให้เขารับรู้ว่าเราเนี่ยมาอย่างความเป็นมิตร มีเมตตาไม่ได้มารังแก หรือว่าไม่ได้มาทำร้ายอะไรกับคุณนะ อันนี้คือการแผ่เมตตานะครับ ส่วนอย่างที่สอง คือการอุทิศบุญ อุทิศบุญคืออะไร อุทิศบุญคือการที่เรานึกถึง ส่วนบุญที่เราเคยกระทำไว้นะ เมื่อตั้งแต่อดีต ปัจจุบันหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำในอนาคตที่มันเป็นบุญที่เป็นกุศลที่เป็นความสบายใจที่เราเคยไปทำอะไรไว้ นะครับ เรานึกถึงเสร็จแล้วเราก็ นึกถึง พอเรานึกถึงบุญเสร็จใช่ไหมเราก็นึกถึงคนที่เราอยากจะให้บุญกุศลนั้นนะให้กับเขาด้วย นะที่เป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะย้ำดอกจัน 2-3 ดอกว่าต้องเป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือ คนที่ เราเคยมีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อน หรือคนที่เราสามารถที่จะ นึกถึง คนคนนั้นได้ อย่างต่อให้เราไม่รู้จักกันแหละแต่เราจำได้ว่าแบบเขามาหลอกเราเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำบุญอุทิศบุญส่งไว้ให้อย่างเงี้ย ครับเราก็ระลึกถึงภาพตอนนั้นคนคนนั้นที่เขามาขอเรา นะฮะแล้ว เราก็ให้เขาไปนะครับมันเป็น step อย่างนี้นะ นึกถึงบุญนึกถึงบุญเสร็จแล้วระลึกถึงคนที่เราจะให้ นะที่เขาอยากจะได้รับเขาถึงจะได้ส่วนคนที่เป็น เราไม่สามารถทำวิธีนี้ได้ เราใช้วิธีอะไรฮะ การอนุโมทนาเคยได้ยินไหม เราไปทำความดีนี่มานะเราก็ต้องไปบอกคนเป็นต้องไปบอกเขาให้เขาโมทนาบุญกับเราเช่น วันนี้เดี๋ยวสมมติเราจะให้บุญกับแม่นะแล้วก็บอกว่า แม่วันนี้เราไปทำบุญมาแม่อนุโมทนาสาธุอย่างนี้เขาได้แหละแม่ได้แต่ถ้าเรา ไปทำบุญอะไรมาแล้วเราอุทิศอย่างเงี้ยทั้งที่แม่เรายังมีชีวิตอยู่เงี้ยงั้นไม่ได้นะครับ ปรับความคิดสมัยนะครับประมาณนี้นะ